สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล สำนักงานกพกลุ่มเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นไทยจำนวนสิบแปดคนที่นำโดยนายอานนท์แสนนาถอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทย เข้ายื่นหนังสือกับนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ถึงนายกรัฐมนตรีขอสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่ออีกหนึ่งสมัยนะครับ นายอานนท์ระบุบอกว่าได้ประสานงานกับอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงประจำภูมิภาคทั้งหกภูมิภาคของประเทศไทย เพื่อมาให้กำลังใจและก็สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนครบวาระ โดยไม่ต้องยุบสภาหรือลาออกและมีความประสงค์ให้บริหารประเทศต่ออีกหนึ่งสมัยเพื่อจะได้ช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกรอย่างต่อเนื่องเช่นที่นายกรัฐมนตรีได้ทำมาตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี คุณอานนท์ยังระบุนะครับว่าปัจจุบันมีหมู่บ้านเสื้อแดงกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคจำนวน สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ หมู่บ้านปัจจุบันนั้นเปลี่ยนเป็นหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมอาชีพเกษตรกรให้แก่ประชาชนภายในหมู่บ้านได้รวมตัวมาจดทะเบียนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตามพรบ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และก็ได้รับนโยบายที่ดีของรัฐบาลในการส่งเสริมอาชีพให้แก่เกษตรกรตามระเบียบข้อกฎหมายและก็ยุทธศาสตร์ของจังหวัดต่างๆมาโดยตลอด ต่อมาได้จดทะเบียนยกฐานะขึ้นมาเป็นเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นไทยและก็ขับเคลื่อนตามนโยบายการพัฒนาประเทศระหว่างภาคประชาชนร่วมกับภาครัฐบาล ช่วยเหลือเกษตรกรส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวแม้ว่าจะเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาดแต่ก็ไม่ได้รับความเดือดร้อนแต่อย่างใดเพราะนายกและรัฐบาลใส่ใจปัญหาของเกษตรกรอย่างแท้จริงเพราะทุกคนมีอาชีพด้านเกษตรกรสามารถยังชีพเลี้ยงคนในครอบครัวสู้กับโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอย่างต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยประชาชนทราบและเข้าใจในการทำงานของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีที่พยายามพัฒนาประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองและช่วยเหลือประชาชนรวมถึงเกษตรกรทั้งเงินเยียวยาเงินสวัสดิการสังคมส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนพร้อมกันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่รักและศรัทธา เลือกท่านขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศไทยในนามของกลุ่มจึงขอสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีให้ครบวาระและก็อยู่ต่ออีกหนึ่งสมัยเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน คนไทยอย่างแท้จริงไม่โกงกินบ้านเมืองเหมือนกับนักการเมืองหรือว่าผู้นำในอดีตบางคนที่ผ่านมานี่ครับ งานนี้เนี่ยเท่ากับคุณอานนท์นั้นเนี่ยครับตบหน้านายณัฐวุฒิใสเกลือแบบไกลๆเลยทีเดียวนะครับนายณัฐวุฒิใสเกลือนั้นยังคงเดินหน้าในการที่จะขับไล่รัฐบาลแต่ว่าคุณอานนท์นะครับแสนน่านนั้นกลับตัวกลับใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วก็ทำงานประสานงานกับรัฐบาลนี่แหละครับนี่ก็ถือว่าเป็นการตบหน้าพวกเดียวกันอย่างชัดเจนครับ
ชนอย่างแท้จริง แล้วก็มายื่นหนังสือแล้วก็มามอบช่อดอกไม้เป็นให้กำลังใจกับท่านด้วยนะครับ ก็อยากฝากท่านไปถึงท่านนายกนะครับ ว่าวันนี้พวกเรานะครับในฐานะอดีตหมู่บ้านเสื้อแดงนะครับและคนอดีตคนเสื้อแดงนะครับทั้งประเทศไทยพร้อมสนับสนุนและให้กำลังใจท่านนะครับเป็นนายกให้ครบวาระแล้วก็เป็นนายกอีกหนึ่งสมัยนะครับอย่าท้ออย่าแท้นะครับเพราะว่าพวกเราเดินทางมาไกลครับวันนี้มาจากทั่วทุกภูมิภาคนะครับทั้งหกภาคของประเทศไทยเลยครับผม
ก็ต้องขอบคุณคุณอานนท์แสนน่านอดีตประธานหมู่บ้านคนเสื้อแดง และก็ปัจจุบันประธานเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นไทยที่ได้มาให้กำลังใจท่านนายกนะครับก็จะนำความกราบเรียนท่านนายกนะครับเพื่อได้ทราบในเรื่องของกำลังใจพลังใจที่เครือข่ายได้มาให้การสนับสนุนนะครับและก็เป็นกำลังใจให้แก่ท่านนายกทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับเพื่อชาติศาสนาต่อไปนะครับเพราะอย่างยิ่งนะครับกำลังใจเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่เครือข่ายนะครับหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศไทยนะครับที่สลายจากเครือข่ายหมู่บ้านคนเสื้อแดงนะครับได้รวมตัวกันมาจำนวนทุกภาคนะฮะทุกภาคในวันนี้นะครับมาให้กำลังใจท่านนายกมามอบช่อดอกไม้ให้ท่านนายกและมายื่นหนังสือขอสนับสนุนท่านนายกให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกหนึ่งสมัยนะครับก็จะขอนำความกราบเรียนและนะครับก็ท่านนายกก็ขอบคุณคงต้องนะครับมีพลังใจแล้วก็นะครับอาจจะเป็นแรงใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ท่านมีพลังในการทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองต่อไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับ